งูติดตะข่ายพี่น้องเอ้ยงูสิงดง มึงนะ
เอาไว้โตไปแล้วเขาว่าไป
เฮ็ดจังไดบ่นี่
ถ้าไม่ยอมหันลาเดี๋ยวมันก็ตาย จะทางมันเปียกมันติดของมันไหม
มันแม่นบ่ว่ามันมันสิออกได้บ่
แต่มันถอยขึ้นมันออกได้
นี่แหล้ว
ถอยขึ้นมันก็ค่ายอยู่หั่น เดี๋ยวนี้คือมันถอยขึ้นบ่ได้เห็นบ่
เบิ่งในเนี่ยมันมันมันก็เป็นแบบ คล้ายๆว่าอิหยังก็
มันท้องมันไงมันกินนี่ยังมันก็ออกบ่ได้
เออ
มันเป็นหยัง
มันหันใจคล้ายๆมันหันใจวึบวับวึบวับมา
เออมันสิขแมวแม่จะเข้าใจว่ามันบ่ทันมีย่อย
อืมขะแมว บัดนี้ย่อยย่อยบัดนี้ออกได้เด้บัดนี้
เอาได้แล้วมันไปโลด
แม่นบ่ล่ะมันสิไปทางใดล่ะ
พุ่นแล้วออกมาหาไปตีไปยี่เด้ง ก็หนานไปทางนี้
โอ้ยบ่แม่นแนวดีแล้วหน้าฝนนี่เนาะ
หนายังก็บ่ดีดอกมันหก มันหกมันห้ามันมาห้าคน ห้าคนจะไปสิแปด
มันโตมื้อเช้านี่ล่ะนี่
มันก็อยู่ใต้ เพราะว่าเขาไปฟันปกๆไม้ไผ่อยู่หั่นสองสามอัน
อ่า
มันก็สิกดอยู่บ่แห้งเขาไปตัด ท่อนไผ่ไว้ก็ว่าสิเฮ็ดครัวนี่ เอาตัดไว้สิเฮ็ดเสาเนาะ มันเคยอยู่หั่นนั่งไว้ดังไฟ เอาสิเก็บ
โอ้ยเนาะ
เก็บก้อนหินไปทาง ตามร่อง